มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ดีแทค กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยในเทปนี้เป็นการมัดรวมโปรโมชั่น ดีแทค แบบเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว ซึ่งเป็นเทปประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ รวมมาเลยครับ โปรโมชั่นที่เป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว รวมมาอยู่ในเทปเทปนี้กันทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้รับทราบว่าณวันนี้ณเดือนนี้มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหนบ้างที่เป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับ ก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เมื่อกดติดตามเสร็จปุ๊บ คุณผู้ชมก็จะต้องกดกระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดเวลามีเทปรายการออกอากาศใหม่ๆเนี่ย คุณผู้ชมก็จะได้รับการแจ้งเตือนว่ามีเทปรายการมาใหม่ออกอากาศแล้วนะ คุณผู้ชมจะดูในทันทีหรือคุณผู้ชมจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะสะดวกนะครับ มีทั้งข้อมูลที่เป็นสาระบ้างไม่เป็นสาระบ้างก็ปะปนกันไปนะครับ แล้วแต่ว่าได้ข้อมูลเรื่องไหนมานำเสนอนำมาบันทึกเทป แล้วก็ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับ คุณผู้ชมมาดูกันตัวนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เป็นตัวเน็ตดังที่บอกไปข้างต้นว่าเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับ ก็คือมัดรวมไว้ทั้งหมดเลยในเทปนี้ของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคานี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาจะสมัครเนี่ยจะต้องมีเงินอยู่ในระบบให้ครบตามจำนวนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าตอนนี้นะครับ แล้วก็กดรหัสในการสมัครได้เลย ก็ใช้งานกันได้เลยทันทีเมื่อมีข้อความส่งกลับมาบอกว่าเริ่มใช้งานหรือสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นเสร็จแล้วนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม อันนี้สมัครได้หมดเลยทุกเบอร์ของ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ เรามาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวแรกคุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไว้เวลากดรหัสในการสมัครนะครับแพ็กเกจตัวแรกเนี่ยจะมีสี่เมกสิบอ่ามีหนึ่งเมกสี่เมกแล้วก็สิบเมกนะครับ เป็นด้านบนจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นโทรฟรีในเครือข่าย ดีแทค อย่างเดียวนะครับ อ่ะเรามาเริ่มดูตัวโปรโมชั่นอันแรกกันก่อนนะครับ เป็นเน็ตแบบหนึ่งเมกะบิต per sec แปดร้อยสามบาทนาน เก้าสิบ วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าเก้าหนึ่งดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาหนึ่งเมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าเก้าสองดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาเป็นหนึ่งเมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาท นาน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าเก้าสามดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนที่เป็น สี่ เมกะบิต per sec กันบ้างนะครับ สี่ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับอ่า หนึ่งพันหกสิบเก้า บาทเนี่ยอ่าระยะเวลาการใช้งานนาน เก้าสิบ วัน กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าเก้าสี่ ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อไปเป็น สี่ เมกะบิต per sec หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ นาน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าเก้าห้า ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเป็น สี่ เมกะบิต per sec ราคา สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นาน สามร้อยหกสิบห้า วันกันเต็มๆนะครับ กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าเก้าหก ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาจะเป็นตัว สี่ เมกะบิต per sec ราคา สองร้อยสามสิบหก บาท นาน เจ็ด วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสามแปดแปด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเป็น สี่ เมกะบิต per sec หกร้อยเก้าสิบหก บาท นาน สามสิบ วันนะครับ กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสามแปดเก้า ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับ ผมแนะนำตัวนี้นิดนึงครับ คือคือ สี่ เมกะบิต per sec เน็ตอ่าหกร้อยเก้าสิบหก บาท สามสิบ วันตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมไปดูตัวที่เป็น สี่ เมก สี่ร้อยแปด สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท นั่นจะคุ้มกว่าครับนะครับ สามสิบ วันเหมือนกัน เน็ตไม่อั้น สี่ เมกเหมือนกันอ่าตัวนู้นราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ได้โทรฟรีในเครือข่ายของ ดี แท็ก เข้ามานะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเทปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวที่เป็นอ่าตัวเทียบที่เป็นราคาของ สี่ เมกะบิต per sec ตัวนี้อยู่นะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ มันจะคุ้มกว่าตัวนู้นนะครับ คุ้มกว่าครับ ถูกกว่าประมาณเกือบเกือบสองร้อย บาทใช่ไหมครับ นะครับ เกือบเกือบสองร้อย บาทมันถูกกว่านะครับ ต่อไปเป็นตัว สิบ เมกะบิต per sec กันบ้างนะครับ สิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ เก้าสิบ วันเต็มๆ อ่ากดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าเก้าแปด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไป สิบ เมกะบิต per sec สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท นาน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าเจ็ดแปด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อไปเป็น สิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว สามร้อยห้าสิบสี่ บาท นาน เจ็ด วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสามเก้าแปด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมนะครับ ต่อไปเป็นราคา อ่า สิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท นาน สามสิบ วันนะครับ กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าเก้าเจ็ด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ขอขอย้ำตรงนี้นิดหนึ่งตัว สิบ เมกะบิต per sec แบบ สามสิบ วันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสมัครตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทเนี่ยนะครับอ่ามันค่อนข้างที่จะสูงอยู่ในราคานี้คุณผู้ชมไปดูตัวที่เป็น สิบ เมกะบิต per sec อ่าราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ ตัวนู้นจะถูกกว่าครับนะครับ เดี๋ยวจะดูในเทปนี้แหละครับ คุณผู้ชมดูเทปนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกไว้นะครับโปรโมชั่นที่แบบราคาคุ้มๆของ สิบ เมกะบิต per sec ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทรวมภาษีแล้วนะครับ นาน สามสิบ วันเหมือนกันนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวโปรโมชั่นเน็ตที่เป็นแถมโทรฟรีในเครือข่ายของ ดี แท็ก อย่างเดียวนะครับ หนึ่ง เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเนี่ยนาน เจ็ด วัน กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเจ็ดเจ็ด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อไปเป็น สิบ อ่า หนึ่ง เมกะบิต per sec นะครับ อ่า โทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก อย่างเดียวราคา ห้าร้อยสามสิบห้า บาท กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเก้าเจ็ด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อไปเป็น สี่ เมกะบิต per sec อ่า โทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก อย่างเดียวราคา สองร้อยสี่สิบหก บาทนาน เจ็ด วันเนี่ย ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเจ็ดแปด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อไปเป็น สี่ เมกะบิต per sec โทรฟรีเครือข่าย ดี แท็ก หกร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ อันนี้ อ่า ได้โทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก นะครับ นาน สามสิบ วันเหมือนกัน กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเก้าแปด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกตัวนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องไปดูตัวที่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ราคามันจะถูกกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเองนะครับ ถูกกว่ามากๆครับ แล้วก็ สิบ เมกะบิต per sec โทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นาน เจ็ด วัน กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเจ็ดเก้า ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ฝากคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งนึงครับ กด ติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยออกอากาศทางช่อง YouTube ในหลายๆช่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม จะได้มีข้อมูลข่าวสารสาระดีๆที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวที่เป็นแบบราคาคุ้มๆกันนะครับ ตัวที่เป็นต่อมาจากเมื่อกี้นะครับ ดังที่บอกคุณผู้ชมไปว่าตัวตัวที่มีตัวที่เป็นแบบราคาประหยัดประหยัดอยู่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สมัครได้หมดมือเลยเหมือนกันนะครับ ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมขอให้เป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเป็นตัวเน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วนะครับ สี่ เมกะบิต per sec แล้วก็แถมโทรฟรีในเครือข่ายของ ดี แท็ก อย่างเดียวเนี่ยราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาทนาน สามสิบ วันรวมภาษีแล้วนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสองสามหก ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อไปเป็น สอง เมกะบิต per sec แล้วก็โทรฟรีเฉพาะในเครือข่ายของ ดี แท็ก อย่างเดียวเนี่ยราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนาน สามสิบ วันนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสองสามเจ็ด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คืออ่าในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ ก็โทรในเครือข่ายครั้งละไม่เกิน สิบห้า นาทีวางโทรวางโทรวางโทรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด สามสิบ วันของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ราคานี้รวมภาษีแล้วนะครับ แล้วก็ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับ ถ้าเรามาใช้ในการโหลดบิตเดี๋ยวเขาจะลดความเร็วของเราลงนะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวอื่นให้กับเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ ทุกช่องทางของร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ เพจ Facebook ก็ ค้นหาร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็ดูที่เป็นสาขามะนัง ศูนย์เจ็ดสี่ จะสะดวกและรวดเร็วที่สุด ส่วนการโทรศัพท์สอบถามก็ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด สาขามะนัง ส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็ S A R A W U T C O M P U T E R แอดไลน์กันได้เลย ไม่มีแอดข้างหน้านะครับ แอดไลน์กันตรงๆ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ ต่อมาเรามาดูตัวที่เป็นอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ สิบ เมกะบิต per sec แบบคุ้มๆตัวนี้กันนะครับ เมื่อกี้ สิบ เมกะบิต per sec เนี่ยเราอยู่ที่ราคาพันกว่าบาทนะครับ รวมภาษีแล้วพันกว่าบาท แต่ตัวเนี้ยรวมภาษีแล้วก็คือ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทครับ นาน สามสิบ วันกันเต็มๆนะครับ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว สิบ เมกะบิต per sec นะครับ เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเจ็ดเก้าแปด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ได้ทุกเบอร์เหมือนกันครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม ขอให้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินกับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้สมัครได้จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ แล้วก็เทปนี้เป็นเทปรวมโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วย แล้วก็ช่องทางในการติดต่อก็คือร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล ทุกๆช่องทางก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้หมดเลยนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้นะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นตัวไหนมาด่วนๆมาใหม่ๆที่เป็นของ ดีแทค ในระบบเติมเงินเนี่ยนะครับ ก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับ สำหรับเทปนี้สวัสดีครับ